ถ้าเฮ็ดได้ก็ดีเด้
ในโอกาสนี้
ดี ลงมาลังลังมันอยู่กับ
ถ้าถ้าเฮ็ดตามที่เฮาบอกกันไว้นี่ เฮ็ดได้นี่สุดยอด
ตัวเดียวแต่มันจับทีละสองตัว
ตะกี้
ไม่ได้กินวะ
ตะกี้ผู้ใดก็เสียเวียนมันเปลืองเด้มันเนี่ยมีน้ำเฮ็ดกินสู่ลูกน้องกินไม่ว่ามันเขาผู้เดียว ไก่วิลากันอยู่ข้างหลังลูกพุ่นอยู่ทั้งคือพุ่นไม่สาวต้อยเอามืออะไร
เราล่อกัน
สุดยอด
สามตัวสี่ตัว
บ่ยากหอยเวลาเราอยู่ไม่บอกลูกน้องจับไปแล้วก็ซุ่มมันเสียแล้วก็รู้อยู่บางช่วง
จ่ายลอยนึงเยอะ
แต่ว่าก็อยู่พอได้กิน
เอาอีหลี
ปีสองปีเนาะพี่ด้านเนาะกินเนาะ
บอกว่า
ก็เสีย
ขอสอง
มีความคิดจังไดครับคือจังอยากเฮ็ด ให้อยากเลี้ยงปลา คิดว่าจังได พ่อจำชื่อสิเวียนบ่ได้ว่าซั่นเราเลยทำโทษให้พ่อปลูกผัก
บ่มีหินหรอก
เนี่ยก็เอามือขวดขวดขวด อันนี้ดอมเออวางจังซั่นแล้วก็ตักตักอันนี้มาใส่เนาะตักดินมาใส่แม่นบ่
นะครับ
ปลูกกะเพราครับ บ่าวดอมดอมอิหยังก็น้องหานบ่
ใช่ว่าครับ
โอ้ใส่บ้าน
เพื่อน
ดอมเฮมันตระกูล
เออผู้เบียดสกลบ่เบียด
ครับ
สกล ครั้งหนึ่งเคยเป็นทหารเลยได้ปลูกผัก
เรียนเนี่ยนางบัตร หากก็ไม่น้อย
โอ้ฟิตนะ
ปูพาแล้วครับ มันเป็นการปูครั้งเทื่อแรกของเรามันก็สิมีผิดพลาดแหน่จักหน่อย
รับจ้างรับเหมา
ตัวนี้มันต่ำนะครับอยู่ฝั่งนี้ ทีมงานเบาดอม นี่เขากวดดินขึ้นครับแต่ว่ามันก็ไหลลงคือเก่าแหละแต่ว่ากวดขึ้นก่อนจักหน่อย ตอนนี้ก็น้ำ เครื่องบ่อแล้วครับตอนนี้
สามร้อยกว่าตัวสามร้อยสามสิบสามตัว
เออยังค่อยไปซื้ออันนี้
อันนี้
ถือเรียกถือเรียกเหล้ายังค่อยไปซื้อไหม แรง
วันนี้แหละที่เพิ่มให้ครับ
เพื่อนตัวบอกมือ น้ำเปิด เป็นไรมาเปิดน้ำไปบ่อน้ำเลย กูคนเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งช่วยกันเด้อน้องเด้อ มันก็เท่
ใช่ประดิษฐ์
ไอ้บดิษฐ์ไผเป็นคนเฮ็ดวะบ่าววิทย์ มาน้องมา
มัธยมมันก่อนบ่
เออ
จักฮะมัธยมมันก่อนเนี่ย
มัธยมยังไง
ฮะ
ยังไงคือว่ามุกมัธยม
ถามว่าถามว่ามัธยมกับอนุบาลก่อนสะ
โอ้
ว่าจะขึ้นประถม
อย่าฝ่าปล่อย
แช่ไว้
แต่ลงทั้งถุงเลย
เอาแซ่ลงถุงเลยนี่วางถุงลง ให้มันปรับอุณหภูมิน้ำ
อืม นี่ครับแต่ก่อนเลี้ยงมา
ปรับอุณหภูมิน้ำครับบ้านเลี้ยงมาสาบ่อใหญ่ครับ แต่ก่อนเก่า
บ่บ่บ่ใหญ่หรือว่า
บ่ใหญ่
บ่ใหญ่ครับ
โอ้ยสาบ่ใหญ่
เดี๋ยวมัน
เอาไปได้วิดีโอภาพเอา ผลงาน
ผลงานครับ
โอ้นี่ดูยังล่ะป้าป้าป้าจะซัก ป้าไปเอาป้า ป้าขึ้นชายป้าอยู่ผ้าไปเอา ที่บ้านเอารถเจ้าไป
เดี๋ยวไปก่อนแม่สั่งคอนเทนต์น้ำเขาด้วยนี่
โอ้ปูพายแล้วนี่นั่น
โอ้โจมาเต็มยศเลย
เต็มยศปูพายแล้ว
คือปีนทองครับพี่ตัว
มันตายอยู่ในถุงแล้ว ถ้า ถ้ามันหอดกลุ่มฝนน่ะระวังมันโดดออกเออมัน
เดี๋ยว
เออเริ่มแล้วล่ะ
มันขึ้นมาหน่อย
พี่พี่น้องเอามาถ้าพี่พี่มันเริ่มขึ้นมา
ติ๊กไว้ย่ามเกียร์มันนี่มันบุ๊บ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 เด้อ
อืม
แม่นพี่
ไม่ตัดอีกป่ะ
มันเกิดที่ แบบสั้นตัวครับ ผมเห็นตามที่เขาบอกเลย
นี่ยังไง นี่ดู ฟิล์มตัวนั้น